สวัสดีครับ น้าแมวพากันไปที่ฟุตบอลลีกาสามเยอรมันบ้างนะฮะ คู่หนึ่งทุ่มครับ คาไซเยน่าครับ พบกับ เอฟ ซี ไกเซอร์สเลาเทิร์นนะฮะ ภาพรวมๆฮะ ไกเซอร์ยิงลูกหนึ่งก็หนึ่งมุม ต้องยิงสองลูกนะฮะ ถึงจะซัดเต็มฮะ คู่นี้เล่นกันที่สนามเป็นกลางนะฮะ คาไซเยน่าเป็นบวยนะ ยี่สิบเก้า เกมนี่ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ถึง สิบเก้า แล้วฮะ เละเทะแล้วฮะ ยิงได้แค่ ยี่สิบแปด ลูกเสียถึง หกสิบสาม เอางี้ดีกว่าฮะ คาไซเยน่านี่ ยี่สิบเก้า นัดในทุกรายการนะฮะ เสียประตูทุกนัด โดนยิง ยี่สิบเก้า นัดติด หลังรั่วมากฮะ เจอ เอฟ ซี ไกเซอร์สลาวเทิร์นซึ่งโคตรเหนียวแน่นเลย แม้ว่าจะหนักไปทางเสมอ แต่ว่าก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับ ฟอร์เรียนพิก ซีซั่นนี้ฮะ เป็นตัวทีเด็ดเลยฮะ แม้ว่าจะเล่นมิดฟิลด์นี่แต่ว่าทะลุจากแถวสองขึ้นมายิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตูแล้วนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ เอฟ ซี ไกเซอร์สลาวเทิร์นเหนือกว่าทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง ก็ลอยตัวไปแล้วนะฮะ พวกเขาจะบุกไปเข้าวิน เหนือคาไซเยน่าอย่างแน่นอนครับ ฟันธงที่ เอฟ ซี ไกเซอร์สลาวเทิร์นทีมเยือนครับ